สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรามาอยู่กันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วที่เราเคยเรียนไปนะคะ ก็อยู่ในสไลด์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ อ่ะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ เราจะมีการแบ่งการปกครองเป็นส่วนกลางนะคะ ก็คือมีกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง แล้วก็เป็นศูนย์กลางของการปกครองของอาณาจักรนะคะ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็มีพระราชอำนาจที่สูงสุด มีตำแหน่งอัครมหาเสนาบดี และก็ตำแหน่งจตุสดม ตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีคืออะไรนะคะ ก็จะมีกรมกลาโหม มีอัครมหาเสนาบดี ตำแหน่งสมุหพระกลาโหม หรือสมุหกลาโหม เป็นหัวหน้านะคะ มีหน้าที่บังคับบัญชาฝ่ายทหาร แล้วก็บังคับบัญชาหัวเมืองใต้นะคะ ส่วนกรมมหาดไทย มีอัครมหาเสนาบดี ตำแหน่งสมุหนายก เป็นหัวหน้านะคะ แล้วก็มีหน้าที่บังคับบัญชาพลเรือน แล้วก็บังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือ รวมไปถึงอีสานทั้งหมดด้วยนะคะ ตำแหน่งจตุสดม จตุสดมก็จะประกอบไปด้วยกรมเวียงกรมวังกรมคลัง แล้วก็กรมนา กรมเวียงนะคะ หรือนครบาล มีเสนาบดีตำแหน่งเจ้าพญายมราช เป็นหัวหน้าทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในเมืองปราบปรามโจรผู้ร้ายนะคะ กรมวังหรือธรรมาธิกร มีเสนาบดีตำแหน่งเจ้าพญาธรรมาธิกร เป็นหัวหน้าทำหน้าที่รักษาพระราชสำนัก รวมไปถึงรับผิดชอบการพระราชพิธีต่างๆ รวมไปถึงพิจารณาคดีความที่มีฎีกาขึ้นสู่องค์พระมหากษัตริย์ อันนี้ก็หมายถึงเกี่ยวกับ เรื่องที่เกี่ยวกับในพระราชวังอะนะคะ ขึ้นอยู่กับกรมนี้เลย ต่อมากรมคลังนะคะ จะมีโกษาธิบดีนะคะ มีเสนาบดีตำแหน่งเจ้าพระยาโกษาธิบดี เป็นหัวหน้าทำหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลรายรับรายจ่ายของแผ่นดิน การเก็บภาษีอากร ค่าธรรมเนียมต่างๆ แล้วก็ดูแลเรื่องของการค้ากับต่างประเทศ แล้วก็ควบคุมหัวเมืองชายฝั่งอาชายฝั่งทะเลนะคะ สุดท้ายกรมนาเกษตราธิการ มีเสนาบดีตำแหน่งเจ้าพระยาพลเทพนะคะ เป็นหัวหน้าทำหน้าที่ดูแลในเรื่องของสวนไร่นาของหลวงนะคะ แล้วก็เก็บภาษีเป็นข้าวจากการทำไร่ทำนาของราษฎรนั่นเองนะคะ นี่คือ หน้าที่ของจตุสดมประกอบไปด้วยกรมเวียงกรมคลัง แล้วก็กรมนานะคะ อ่ะต่อมานะคะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น การปกครองแบบที่สองนั่นก็คือการปกครองแบบหัวเมืองนะคะการปกครองที่อยู่รอบๆเมืองหลวงและเมืองที่อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงเราแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือหัวเมืองชั้นในนะคะคือเมืองที่อยู่รอบๆเมืองหลวงตำแหน่งผู้ปกครองเราเรียกกันว่าเจ้าเมืองหรือผู้รั้ง นะคะส่วนมากพระมหากษัตริย์เนี่ย จะส่งพระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าขุนนางที่อ่ะใกล้ชิดไปดูแลไปปกครองหัวเมืองชั้นในนะคะถัดออกมาคือหัวเมืองชั้นนอกคือเมืองที่อยู่ห่างไกลออกจากเมืองหลวงเราจะจัดแบ่งตามลำดับความสำคัญนะคะโดยแบ่งย่อยออกเป็นหัวเมืองชั้นเอกชั้นโทแล้วก็ชั้นตรีชั้นตัตวานะคะ สำหรับเมืองจัตวาเนี่ยจะเป็นเมืองบริวารทั้งหัวเมืองชั้นในแล้วก็หัวเมืองชั้นนอกนะคะ ต่อมาการปกครองแบบประเทศราชประเทศราชเป็นหัวเมืองชายแดนพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงโปรดให้เจ้าเมืองประเทศราชนะคะปกครองบ้านเมืองของตนเองแต่มีหน้าที่ก็คือต้องดูแลความมั่นคงนะคะให้กับ ข้าศึกหากมีข้าศึกเข้ามาล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนเนี่ยเราก็ต้องช่วยราชการทหารยามเมืองหลวงมีศึกสงครามนอกจากนี้แล้วเมืองประเทศราชจะต้องส่งเครื่องบรรณาการแล้วก็ส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทองมาถวายตามประเพณี นะคะเมืองประเทศราชหรือว่าง่ายๆคือนักเรียนเคยได้ยินคำว่าตกเป็นเมืองขึ้นไหมคะนั่นแหละค่ะตกเป็นเมืองขึ้นของเรานะคะก็ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการหากว่า เมืองหลวงอย่างของเราเนี่ยมีข้าศึกมีสงครามเมืองที่ขึ้นตรงกับเราก็ต้องส่งไพร่พลมาช่วยออกรบด้วยนะคะ อ่ะต่อมานะคะสมัยปฏิรูปประเทศให้เป็นแบบสมัยใหม่ สมัยการปฏิรูปประเทศนะคะจะอยู่ในช่วงระหว่างรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่หก นะคะการปฏิรูปการปกครองในยุคนี้เพื่อให้ประเทศรอดพ้นนะคะจากการเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกที่กำลังขยายอำนาจแล้วก็มีอิทธิพลเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยนะคะประเทศจึงไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก และประเทศไทยเรานะคะก็เป็นชาติเดียวเลย ที่ ดำรงเอกราชเอาไว้ซึ่งเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครเลยนะคะพม่า เขมรลาวเขาก็ยังตกเป็นเมืองขึ้นนะของอังกฤษบ้างของฝรั่งเศสบ้างแต่ประเทศไทยของเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเลยนะคะ ในช่วงปฏิรูปนี้ก็จะอยู่ในระหว่างช่วงรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่หกนะคะรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสุดท้ายนะคะ รัชกาลที่หกของในยุคนี้ก็คือพระบาทสมเด็จ พระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทีนี้เนี่ย เรามาเรียนกันต่อว่าในสมัย การปฏิรูปนะคะ การปฏิรูป มันเป็นอย่างไร นะคะ ทีนี้ครูบอกก่อน ด้วยความที่ประเทศไทยเราเนี่ยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย เรามีการสูญเสียดินแดนไปเยอะมากเนื่องจากว่า เราต้องยอมเสียดินแดนส่วนหนึ่งนะคะยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาดินแดนส่วนใหญ่เอาไว้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เนี่ยทรงพระปรีชาสามารถแต่ว่าในยุคของรัชกาลที่ห้าเป็นยุคที่ชาติตะวันตกเนี่ยเข้ามาล่าอาณานิคมเยอะมากแล้วก็หมายปองประเทศไทยเราแต่ ด้วยความที่พระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยทรงเก่งก็เลยต้องทรงยอมเสียสละนะคะเสียสละดินแดนบางส่วนออกไปเดี๋ยวจบจากคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีลิงก์นะคะการเสียดินแดนให้นักเรียนได้ชมกันด้วยนะคะอ่ะ เดี๋ยวอันนั้นเอาไว้ที่หลังเนาะ ต่อไปนะคะในสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ของเราเนี่ยพระองค์นะคะทรงคำนึงถึงสิทธิของพลเมืองดังจะเห็นได้จากการออกกฎหมายห้ามบิดามารดาหรือสามีนะคะขายบุตรหรือว่าขายภรรยาของตนเองไปเป็นทาสนะคะโดยเจ้าตัวไม่สมัครใจยกเว้นประเพณีที่ล้าสมัยให้เป็นแบบตะวันตกเห็นไหมคะในสมัยนั้นเนี่ยรัชกาลที่สี่ทรงออกกฎหมายเลยว่าพ่อแม่ นะคะห้ามขายลูกหากลูกไม่สมัครใจจะไปเป็นทาสหรือสามีห้ามขายภรรยาไปเป็นทาสให้บ้านอื่นหากภรรยาไม่สมัครใจนะคะแล้วก็ทรงงดประเพณีที่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ล้าสมัยไปแล้วนะคะเพื่อให้มันกลืนกลมกลืนกับชาติตะวันตกนะคะแล้วก็การปฏิรูปการปกครองประเทศครั้งใหญ่เราเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะโดยทรงรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางแล้วก็ปรับปรุงการปกครองมีอะไรบ้าง อ่ะการปรับปรุงการปกครองนะคะหนึ่งการตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินประกอบด้วยเสนาบดีจากกระทรวงต่างๆสิบสองกระทรวงทำหน้าที่ถวายคำปรึกษาและความคิดเห็นต่างๆพิจารณาพระราชบัญญัติออกกฎหมายแล้วก็ตั้งสภาที่ปรึกษาส่วนพระองค์นะคะประกอบด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และก็เสนาบดีทำหน้าที่ถวายคำปรึกษานะคะ ข้อราชการแล้วก็ข้อคิดเห็นที่จะส่งนำเข้าที่ประชุมของสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน นะคะนั่นก็คือมีการตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินนั่นเองนะคะต่อมาการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินเป็นส่วนกลางสาเหตุของการปฏิรูปเนื่องจากว่าเรามีการปกครองแบบจตุสดมเขามองว่าบางหน่วยงานทำหน้าที่ซ้ำซ้อนทำแล้วทำอีกอย่างเงี้ยนะคะเกิดการ ก้าวก่ายหน้าที่กันแล้วก็ไม่ประสานงานกันก็เลยทรงโปรดให้ยกเลิกการปกครองแบบเดิมแล้วก็แบ่งหน่วยราชการออกเป็นกระทรวงต่างๆทั้งหมดสิบสองกระทรวงนะคะ การปฏิรูปการปกครองส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะคะรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ทรงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนแปลงการแบ่งหัวเมืองนะคะเป็นการปกครองแบบเทศาภิบาลและก็ส่งข้าหลวงจากส่วนกลางเนี่ยไปปกครองหัวเมืองต่างๆแล้วก็แบ่งการปกครองส่วนภูมิภาคออกเป็นระดับนะคะตั้งแต่หมู่บ้านนะคะจากเล็กๆไปก่อนหมู่บ้านขยายขึ้นมาใหญ่หน่อยเป็นตำบลเป็นอำเภอเมืองแล้วก็เป็นมณฑลนะคะโดยมีผู้ใหญ่บ้านปกครองหมู่บ้านกำนันปกครองตำบลนายอำเภอปกครองอำเภอเจ้าเมืองก็ปกครองเมืองแล้วก็ข้าหลวงเทศาภิบาลก็ปกครองมณฑลนะคะการปกครองลักษณะนี้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการปกครองของส่วนกลางนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะสมัยปฏิรูปประเทศแบบสมัยใหม่ การปฏิรูปการปกครองประเทศในสมัยรัชกาลที่หกบ้างนะคะหรือสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีจุดมุ่งหมายเพื่อเตรียมการพัฒนาประชาธิปไตยทั้งนี้เนี่ยจะเห็นได้จากการสร้างเมืองจำลองดุสิตธานีขึ้นนะคะในบริเวณพระราชวังดุสิตเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อทดลองให้เมืองนี้นะคะมีรูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยนั่นก็คือมีการนำรัฐธรรมนูญมาใช้ในการปกครองมีการเลือกตั้งผู้บริหารบางตำแหน่งและมีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็นอำเภอตำบลและหมู่บ้านแต่ดุสิตธานีเนี่ยได้ถูกยกเลิก ได้ถูกยกเลิกไปในภายหลังนะคะจากที่ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จสวรรคตนั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนว่ายังไม่ทันที่จะได้ทดลองใช้อะไรมากมายนะคะรัชกาลที่หกของเราก็มาเสด็จสวรรคตก่อนนะคะ อ่ะ ในครั้งต่อไปนะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของสมัยการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยกันบ้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดถึงรัชกาลปัจจุบันนะคะเดี๋ยวนักเรียนอาจจะงงและสับสนวันนี้คุณครูจะฝากไว้ในเรื่องของสมัยปฏิรูปประเทศนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ ห้า แล้วก็รัชกาลที่หกก่อนนะคะวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้หากนักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนนักเรียนสามารถถามคุณครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ